สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง วันนี้ก็อยู่กับเจ้า PC 70 ครับ ย้ายมาที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับพี่น้อง ตอนนี้ยังวิ่งไม่ได้เลยครับ กำลังปาดทางออกครับ เอาดินเปียกออก มาดูคันแรกครับ Fuso Fighter ลงบ่อชั้นล่างครับ อาจารย์กบขี่หลังเสือครับวันนี้ มาดูว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า แต่ล่าสุดเมื่อกี้ขึ้นไม่ไหวครับ ขึ้นไม่ไหว ต้องให้อาจารย์กบมาโกยดินออกอีกรอบครับ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกมาก แรงมากครับ ทีมงานได้พากันเดินจับเขียดจับกบครับเมื่อคืน ได้พอต้ม <laughs> ตอนนี้ก็น้องใหม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วครับ ยังอยู่กับคันเก่าคันเดิมครับ ตอนนี้ น้องใหม่ส่งกลับคืนแล้วครับ นะครับ น้ำฝนตกเมื่อคืน เสี่ยหมูคันแรกครับ มาดูว่าจะขึ้นรอดหรือเปล่า อาจารย์กบโกยทางให้อีกรอบครับนี่ ทางค่อนข้างจะชันนะครับ ไม่จมนะครับนี่ แต่ลื่น วันนี้รถดำก็วิ่งกันอยู่สามคันครับ เนื่องจากทีมงานติดช่วงนี้หว่านข้าวครับพี่น้อง ถึงฤดูกาลหว่านข้าว ปลูกข้าวแล้วครับ เสี่ยเกมก็ไถนาครับ หว่านข้าว ส่วนป๋าเบิ้มก็สายควันก็เพลาข้างขาดครับ ยังซ่อมไม่เสร็จเรียบร้อยดี ยังไม่พร้อมครับ ป๋าชมก็น่าจะหว่านข้าวเหมือนกันครับ ป๋าชม ตอนนี้เราก็วิ่งดินกันอยู่สามสี่คันไปก่อนครับ วิ่งวิ่งเดี๋ยวก็ฝนตกครับอ่ะ พามาดูกันต่อ ขึ้นไหวไหม <laughs> เครื่องใหญ่ที่สุดในทีมแล้วครับคันนี้ เอา รอดไม่รอด รอดไม่รอด เอาไปไปไป ไม่รอดครับ คันนี้ก็จะรอบช้าหน่อยนะครับนี่ fuso แต่ถ้าดินหนืดๆไปเขาครับ แต่ถ้าลื่นก็ไปไม่ไหวครับ โอ้ ไม่รอดครับ สงสัยสับเกียร์สองเมื่อกี้ <laughs> สับสองเลยบ่ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเอามาอีกรอบนึง เอา รอดไม่รอดครับ สถานการณ์งี้ไม่รอดแน่นอน <laughs> พุ่งเลย ใส่เกียร์ห้าเลยน่ะ <laughs> มันยังเปียกอยู่ เอา น่าจะต้องเอารถไถมา เกรดเพิ่มเติมครับ ลื่นครับพี่น้องนี่ ไปไม่สุดครับเกือบสุดแล้ว ต้องเอาดินแห้งมาใส่ครับ เสียหมูขึ้นขับเองเลย เอา พามาดูเจ้า fighter กันต่อครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วจ้อพี่น้อง รอบที่ 4 บ่ <laughs> เอา ทำทางใหม่ครับ รอดไม่รอด โอ้ โอ้ สุดยอดครับ ขึ้นจนได้ครับพี่น้อง เอา โอเคครับ บ๊ายบายครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ